ค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งแตงโมพี่น้อง แตงโมน่าจะเก็บได้แล้วแหละ เดี๋ยวเบิ่งลูกแบบไกลๆ ก่อน แตงโมปลูกหลายอยู่พี่น้องปีนี้ อันนี้คือบ่ทันได้แก่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยว นั่งนะ เครือเถามันเยอะ ยังอ่อนอยู่นี่ ยังอ่อนอยู่ค่ะ อันนี้ลูกหนึ่งยังอ่อนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งลูกแก่ๆ วิธีสังเกตแตงโมแก่เขาบอกว่าดูลายแล้วก็เคาะ แล้วก็หรือไม่ก็ลูกเท่ากำปั้นน่ะ นับไป 42 ถึง 15 วันน่ะ ลูกเท่านี้ก็ปักหลักว่าเริ่มจากมื้อใด อันนี้น่าจะแก่แล้ว เพราะว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเบิ่งมือพี่น้อง เบิ่งมือ เขาเรียกว่ามือแตงเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่ง มือแตงมันจะเป็นสีนี่แหละพี่น้อง นี่สีนี่แหละ จะเก็บได้แล้ว นี่ ฟังเสียง ฟังเสียง แล้วก็เบิ่งมือ เบิ่งลาย เสร็จแล้วก็หน่วยเท่ากำปั้นนี่นับไป 42 ถึง 15 วัน วิธีเบิ่งแตงโม แต่ส่วนมากชาวสวนนี่ เขาจะปักหลักวันที่เด้พี่น้อง แล้วเขาก็จะเบิ่งแบบสีผิวลาย แล้วก็เคาะ แล้วก็อันนี้พร้อมตัดเลย เนี่ย สวย โอ้ หนักอยู่เด้นี่ น่าจะโลปลายนะพี่น้อง ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวใส่ตะกร้า ใส่ได้หนัก ลูกนี้ยังอ่อนพี่น้อง ลงทุนซื้ออันนี้นะมาใส่ ลอง ถ้าติดสัมผัสกับดินมันจะบ่ค่อยดี มันอาจจะเน่า หรือไม่ก็สีผิวเขาบ่สวย เดี๋ยวเบิ่งด้านนี้ ด้านนี้ก็นี่ลูกน้อยๆ นี่ลูกน้อยๆ นี่ ด้านนี้ก็มีอีกลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง เขาเบิ่งอุณหภูมิในกรีนเฮาส์พี่น้อง ตอนนี้ 6 โมงครึ่งนะ 32 องศา ถ้าตอนเที่ยงสงสัยปลอดเนี่ย ปีดเลยแหละ 40 องศา เครือเถาแตงโมพี่น้อง ด้านโน้นปลูกสองต้น ด้านนี้ปลูกสามต้นนะ ลูกหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง ด้านนี้ก็ปลูกต้นหนึ่ง ด้านนี้ก็ปลูกไร้เมล็ด แต่ว่าบ่เห็นผลเลย บ่เห็นหมากเลย อากาศร้อนมีส่วน ส่วนมากชาวญี่ปุ่นเขาจะปลูกตั้งแต่เดือน 3 แล้วเขาจะเก็บประมาณเดือน 5 เดือน 6 อากาศในกรีนเฮาส์ก็บ่ร้อน เบิ่งลูกนี้ เดี๋ยวเบิ่งมือกัน เคาะบ่ฟังบ่ออกดอกพี่น้อง ส่วนมากสิเบิ่งเนี่ย รู้สึกว่าจะเหี่ยวแล้วนะ บ่แน่ว่าข้างในมันจะเอิ้นหยังสุกมากบ่ ภาษาอีสานเรียกว่ามันสุกมาก ไอ้มันซัวบ่ มันซัวแล้วบ่ แตงโมจริงๆ สุกแบบด้านในมันแน่นจะดี กินแล้วกรอบ ถ้าสุกแล้วแบบลักษณะแบบว่าด้านในมันฟอๆ บ่ดี นี่ ลูกนี้ก็ใช้ได้ นี่ใช้ได้ ช่วงที่ว่าเป็นต้นกล้าเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็มาขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยเม็ด ให้อยู่สามเทื่อ ช่วงที่เขาเริ่มเครือเถาแบบออกมาเยอะๆ ประมาณเท่าไหร่ละ เม็ดหนึ่ง ก็เริ่มทยอยใส่ ช่วงที่ก่อนปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีเชื้อปุ๋ยอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่ตะกร้ากัน แล้วจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็มาขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยเม็ด แล้วก็เว้นระยะ ช่วงที่แตงโมมันใกล้สุก เขาเรียกว่ามันโตๆ นะ อย่าไปให้น้ำเด้อพี่น้อง แต่ก่อนบ่ฮู้เนาะ ให้น้ำแตก ลูกแตงโมแตก แล้วก่อนที่จะเก็บนี่ เฮาก็เว้นระยะ บ่ต้องให้น้ำ รสชาติมันจะดี แต่ส่วนมากที่สวนจะใส่ปุ๋ยธรรมดา ปุ๋ยลงดิน อีกปุ๋ยที่แบบแซ่บที่สุดก็คือแบบรสชาติมันจะหวาน อิหยัง อาบุระกัตสึ เป็นปุ๋ยแบบทำจากปลาป่นหรือไม่ก็อิหยังนะ พืชที่เขาสกัดน้ำมันเสร็จแล้วเขาก็มาเฮ็ดปุ๋ย นี่ มื้อนี้ได้สองลูก เมื่อวานนี่ก็เก็บไปลูกหนึ่ง ก็เก็บไว้ สีผิวอาจจะบ่สวย เอามาลอง เอาโฟมมาลองซาโพด